สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวมาแล้วครับ สามนาฬิกา ประมาณสามนาฬิกาสี่สิบกว่านาทีฮะ นี่บ้านโดโด้พาเที่ยวเตรียมออกเดินทางไกลครับ จอดรถผมไปเอารถจอดรถมา รับครูตั๊ก เพราะว่า ผมออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ครูตั๊กพาโดโดออกมาฮะ จัดพื้นที่ด้านหลังรถใหม่ เดี๋ยวเราจะมีผู้โดยสาร อีกสองท่านเป็นห้าท่านเนาะ ก็เลยเซ็ตรถแล้วก็ เมื่อมีผู้โดยสารห้าท่านก็ต้องมีพื้นที่ในการ วาง สัมภาระเพิ่มมากขึ้น มาตรวจเช็ค น้องแดง อีกครั้งหนึ่งฮะ เพื่อความมั่นอกมั่นใจ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแบบยาวยาวไปยาวไป นัดคุณตู่คุณยุ้ยไว้ ตีสี่ฮะ เพื่อที่เราจะ ออกเดินทาง ไปให้ทันคณะของเจ้อ๊อดนะคุณหมอ ที่จะไปเจอกันที่ สนามบิน อุดรธานี วันนี้เจ้อ๊อดจะขึ้นเครื่องบิน ที่กรุงเทพเนี่ยประมาณบ่ายโมงนะ ประมาณเที่ยงกว่าๆหรือบ่ายโมงนะแล้วก็ เครื่องบินบินสี่ห้านาทีก็น่าจะประมาณบ่ายสองกว่าๆถึงอุดรนะฮะเพราะนั้นเราจะต้องออกจากที่นี่ตีสี่ แล้วก็ไปให้ทัน เครื่องบินแล้วก็ไปรับ เจ้อ๊อดกับ คณะคุณหมอ อาจารย์ต้อย ถึงสนามบิน อุดร ให้ทันประมาณบ่ายโมงฮะ สามนาฬิกาห้าสิบนาที ครูตั๊กยังไม่ออกมาครับ ดูสิ จะทำเวลาได้ไหม เดี๋ยวออกจากนี่ไปรับคุณตู่คุณยุ้ยใกล้ๆนะฮะ ห่างจากนี่ ไม่ถึงกิโล ที่ทำงาน คุณตู่คุณยุ้ย เดี๋ยวลองโทรไปป่านนี้มาถึงยัง มาแล้วครับสองแม่ลูก กับสัมภาระอีก หอบใหญ่ๆ มาแล้วครับ มาถึงแล้ว เปิดโหมดกลางคืนฮะ
โดโดนั่งข้างหลังได้เหรออาจารย์
นั่งได้
เอากระเป๋าหนูจะพอไหมเนี่ย
พอไหมก็เดี๋ยวจัด
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจัดตรงนี้ได้
เอาจะเอาโดโดนั่งตรงกลางด้วยกันก็ได้คุณตา
ไม่เป็นไร นั่งนี่แหละ นั่งอย่างนี้แหละ จัดเลยคุณ
คุณยุ้ยจัดหน่อยครับ อันนี้เดี๋ยวเชิญครับได้
อะไรคืออะไร
เอาอันอันนี้เอาฝากไว้ที่นี่ก็ได้นะเนี่ย
นี่คืออะไรครับ
ของลกของครูตั๊ก
จะฝากแล้วเปล่าครับ
เปล่าไหม
เอ๊ะทำไมกระเป๋าเราสองคนมาเยอะกว่าคุณตากับอาจารย์อีกอ่ะลุง
วางเลย
ฮะ
ไม่ เอา เอาไอ้ถุงเสื้อ
ไปเดี๋ยวก็ขากลับไม่ก็ไม่เยอะเพราะว่าเอาไปฝากเขาด้วยไง
ใช่
ไม่แต่ของคุณตาดูน้อยกว่าของพวกยุ้ยอีกอ่ะ
ก็คุณตั๊กจัดเสื้อไปสิบตัว
อ่านี่ก็เอานี้มานี่คนละคนละกระเป๋ากับลุงนะ
เอา
ตั้งเลยยุ้ย
ตั้งก็ได้
เดี๋ยวดูก่อนว่า
อ่า
ของลุงเขาจะวางยังไงบ้าง
นอนไหม นอน
เดี๋ยวนะ เฮ้ยกลัว โดโด้อึดอัดมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ได้ไหมวะลุง
เดี๋ยวจัดกัน เดี๋ยวจัดกระเป๋ากันก่อนนะครับ
เอ๊ะ พอดีเลย
พอดีใช่ไหม โอเค
รถอาจารย์ปิดดีกว่ารถหนูอีกอ่ะของหนูมันปิดแล้วมันแน่น
ใช่ครับ อืม รถเขาผู้พิชิต อ่าสวัสดีลุงตู่กับคุณยุ้ยอีกรอบเป็นอย่างเป็นทางการนะ
สวัสดีค่ะ
บ้า
ครับ
เป็น
หอบฟาง
เชิญ
ไงคะ
เชิญขึ้นรถ
กล้อง
บ้าหอบฟางครับ
<laughs> ทดลองโหมดกลางคืน
กล้องใหม่
<coughs> ให้เปิด เปิดโหมดกลางคืน
ชัดไหมครับเห็นหน้าผมไหม
นี่ไง คุณเห็นไหม ชัดไหม
ชัดชัดชัด ขอนะนะ
<coughs> ทดลองโหมดกลางคืนฮะ <coughs> กล้อง ดี เจ ไอ Osmo Action <coughs>
นอนโรงแรมมันก็ซ้ำก็ซ้ำได้ไง
นี่ก็นอนก่อน
เราออกเดินทางตีสี่
ได้ไหมอ่างานเยอะมากเลยอ่ะ
ยี่สิบเจ็ดนาทีครับ พระเอกเราต้องถ่ายภาพ บรร รยากาศพระเอกจิบกาแฟยามเช้าในรถ เปิดไหม เปิดไม่เปิด ปิดใช่ไหม
ครับ
ปิด อดกินอาหารมุสลิม
ข้าวหมกแพะโอ้โห
ใช่ ปิดใช่ไหม
อดเลย
หรือว่ายังไม่ทันเปิด
อาหารของโปรดยุ้ยเลยข้าวหมกแพะ
ว่าจะพาคุณตู่คุณยุ้ยมาทานอาหารเช้า ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้อะไรอะฟาร์มโชคชัยแล้ว ในเวลาใกล้ๆจะเจ็ดโมงครับ ถือว่าทำเวลาตามที่เราคำนวณไหมคุณตู่
เอ่
ที่เราจะไปถึงอุดร
อคำนวณครั้งแรกเนี่ย ถึงโคราชนะครับ เจ็ดโมงครึ่ง แต่ตอนนี้เรายังอยู่ใกล้ๆปากช่องแล้ว
อืม
ปากช่องก็เป็นอำเภอแรกใช่ไหมครับของโคราช
งั้นเป้าหมายใหม่
ร้านนี้มันทันไหม
นี่เราจะขึ้นทางด่วน เราต้องกินข้าวก่อนขึ้นทางด่วนนะเนี่ย ถ้าเราจะขึ้นทางด่วน นี้เป็นไปตามเวลาที่เราคำนวณไว้ไหมครับ
ก็น่าจะช้ากว่านิดหน่อยครับ เพราะว่าคำนวณครั้งแรก ถ้าออกจากกรุงเทพตีสี่เป้ง ใน Google Map มันก็จะมาถึงกลางเมืองโคราชตอนเจ็ดโมงครึ่งครับ แต่เนื่องจากรถเยอะ
ใช่ เป็นแพเลยเนี่ย
วิ่งได้ไม่เกินแปดสิบ เพราะเดี๋ยวผิดกฎหมาย
<laughs> นี่ดูป้ายจำกัดความเร็วเห็นไหมเก้าสิบ
เรายัง ถึงปากช่องตอนเวลาเจ็ดโมง แต่ถ้าเหยียบให้ถึงเมืองโคราชเจ็ดโมงครึ่งทันไหมครับ
เพื่อเพื่อให้เวลาได้ตาม
ตามแมป
เพราะตอนนี้เราช้า ช้ากว่าปกติ ก็หวังว่าข้างหน้ารถคงความหนาแน่นคงจะน้อยลง แต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องฮะ ตอนนี้พวกเราเริ่มหิวแล้ว หาของทานก่อน ดังนั้นเราต้องทำเวลาเลือกขึ้นทางด่วน เอ็ม ซิก ให้ลุงตู่นำทางไม่ค่อยเคยมาขึ้น
อาจารย์ยังไม่ขึ้นเลยเหรอครับ
เคยเคยขึ้นมาไม่เคยขึ้นไป
ไป
เคยขึ้นกับกทม
ทีเนี้ยเราจะออกทางโคราชหรือว่าไม่เอยออกเมืองหรือว่าไม่ออกเมืองอะเราถ้าเราออกเมืองก็ต้องเลี้ยวขวา
เราเรา เราเอาตียาวไปเลยอะ
ที่ยาวก็ไปลงนนไทยมั้ง
ถ้าลงลงไปก็ไปลงเมือง
โนนไทยก็คือโคราชเนาะ
ครับ แต่มันมีเข้าเมืองโคราชกับเลยโคราชไปหน่อยหนึ่ง
เลยไปลงแล้วค่อยหาอะไรกินแล้วกัน ไปครับยาวไปยาวไปต้องทำเวลาแล้ว เขาไม่จำกัดความเร็วใช่ไหมครับเนี่ย เพราะนี่ผมก็
ยังไม่มีกล้องเปล่า
หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์แล้วนะแต่ยังขับไม่ทันเขาเลยนะเนี่ย หนึ่งสองศูนย์แล้ว
ป้ายอยู่ที่แปดสิบ
ป้ายยังอยู่ที่แปดสิบ แต่เนี่ยตามเขาไม่ทันนะเนี่ย งั้นนี่เอ่อไม่ไม่ขายแต่เดี๋ยวสิบโมง คุณหมอมารับใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ผมอยู่
จานไปถึงไหนแล้ว
นี่ผมเข้าโคราชแล้ว
โอ้เร็วแฮะ
เข้าโคราชแล้ว
นัดกันไม่เกินสิบโมงเจอกันงี้ไง
โอเค แต่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเลย
เราก็ไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยวิ่งมานี่
เลยเลย เลยเลยโทรหาว่าขายขายของหรือเปล่า
ไม่ขายลูกค้าก็โทรมาตามไม่ขายไม่ขายค่ะ
แต่ถ้าขายจะได้สั่งมากินไง
ฮะ
ถ้าขายได้สั่งมากินไงอยู่โคราชเนี่ย
<laughs> ว่าขายไม่ไหวแล้ว เหนื่อย
อืมอย่างว่า แต่ เดี๋ยวบ่ายเจอกันครับ
อ่าอยากจะทันนะอาจารย์ไปทันนั้นไหม
ขับรถก่อน ก็เนี่ยโคราชแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็พอโคราชแล้วขอนแก่นแล้วก็อุดรแล้ว
ได้ได้ จ้าจ้า
จ้ะ ตอนนี้ก็เท่ากับเราถึงเราถึงโคราชแล้วใช่ไหม
โคราชครับ
แต่ว่าเรากำลังจะออกไปโนนไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
โนนไทยเพราะว่าเราจะเลยออกไปขอนแก่นนี่ตามป้ายนี่
เราไปขอนแก่นอย่างนี้ถ้าเราจะเข้า โคราช ตรงไปโน่น
เราก็ตรงไปนู่น ไปนู่นไปโคราชนี่ขอนแก่น งั้นกว่าจะถึงทางออกก็อีกประมาณ ยี่สิบนาที ถึงไหม
ประมาณนั้นครับ
อ่าตอนนี้ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อกี้เราขึ้นมากี่โมงไม่รู้
เจ็ดโมง
ขึ้นมาเจ็ดโมง ที่ คุณตู่บอกว่าถ้าคำนวณเวลาที่เราจะไปให้ทันเนี่ย เจ็ดเจ็ดโมงครึ่งเราต้องอยู่โคราช
สี่สิบ ครับผม
แต่นี่เราเจ็ดโมงสี่สิบ ก็โคราชแล้วกำลังจะ เลยออกไป เส้นเลี่ยงเมืองเส้นเลี่ยงเมืองโคราชขอนแก่น
เป็นโนนไทย
โนนไทย คาดว่า
นี่ออกทางด่วนแล้วนะครับแต่เราเหมือนวิ่งอยู่ในทางด่วนเลย
นี่นี่พ้นแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้เป็น มิตรภาพ
ยังครับ
อันนี้ยังไม่ใช่มิตรภาพ เป็นเลี่ยงเมืองป่ะ ใช่ไหม
เป็นเส้นวิ่งไปโนนไทยอะครับแต่ว่ามันเป็นเหมือนถนนตัดใหม่
อ๋อตัดใหม่ มีหน้ายังไม่คุ้นตาฮะ อ่ะเดี๋ยวตามไปดูว่าข้าวเช้าเราจะ ได้ทานกี่โมง แล้วจะทานอะไรกันคะ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที เมื่อกี้โทรหาเจ้อ๊อดไม่ได้ขายของ สิบโมง หมอจะมารับ
แล้วเจฟเขาอยู่ที่ไหนครับ
เจ้อ๊อดเขาอยู่ตรงบิ๊กซี อะไรอะกาลปะพฤกษ์อะ เดี๋ยวสิบโมงคุณหมอมารับแล้วก็ไปขึ้นเครื่อง บ่ายโมงใช่ไหม
รถจอดจอดสนามบิน
ตาม จอดสนามบิน
ขึ้นขึ้นที่ดอนเมือง
ดอนเมืองจ้ะ
เขาบอกว่ามี มีคนรับรถ ฝากรถนะครับ
ฮะ
เอากุญแจ รถเขาคิดค่าบริการร้อยหนึ่ง แต่ค่าค่าจอดอะวันละห้าร้อย
เขาก็เท่ากับว่าเขาจอดหนึ่งวัน
ครับ ค่าจอดวันละห้าร้อย แต่ว่าค่าบริการในการเป็นเจ้าหน้าที่ของสนามบินนะครับก็จะมีแบบว่ารับกุญแจฝากรถ
มา แล้วเขาก็เอารถไปจอดให้
เอารถไปจอดให้ถึงเวลาเขาก็จะดูไฟของเรา
ฮะ
ว่าเรากลับตรงกี่โมงเขาก็เอารถมาจอดคอยเลยเราเดินออกมาก็ขึ้นรถกลับเลย
เอ่อ แต่เป็นรถเราเอง
เป็นรถเราเอง
ก็เท่ากับว่าเขาดูแลให้เขากุญแจอยู่กับเขาเลย
ครับ ครับ
อ่า
เสียค่าบริการเพิ่มคือค่าบริการตรงนี้ร้อยหนึ่ง
ก็เท่ากับว่าหกร้อยบาท
ครับ
ในการที่จะไป หนึ่งวัน ในการจอดรถไว้
ถ้าเราเอารถไปจอดเองก็เหมือนกันวันละห้าร้อยใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าวันละห้าร้อยค่าจอดรถที่เราไปจอดเอง
ฮะ แต่ไม่มีแต่ไม่มีคนเอาไปจอดไม่มีคนเอาไป
ครับอันนี้เป็นการบริการจากสนามบินเขาเลย
เอามาให้ หนึ่งร้อยก็นับว่าคุ้มคุ้ม เรามาดูข้างหลังเป็นไงกันบ้าง พี่โดหิวข้าวยัง หิวข้าวแล้ว อ่ะคุณตู่ถามว่าโดโด้นั่งรถทางไกลหลับไหมหลับไหม <laughs> นั่งอันนี้หลับไหม
มองไม่เห็น
นี่
หนาวไหมโด
คนอื่น
หนาวไหม
หิวข้าวยัง
มันเป็นเส้นถนนตัดใหม่ มันก็จะไม่ค่อยมีร้านค้า
แต่รถเยอะรถเยอะตั้งแต่มาออกมานี่รถเยอะ แต่ไม่ติด แต่ก็ทำความเร็วไม่ได้ เท่าไหร่
ชัยภูมิ จังหวัดจังหวัดชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิบุรีรัมย์อยู่ในเก
เราจะไปจังหวัดอะไรโดโด เราจะไปจังหวัดอะไร ไปอุดร ไปอุดร ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดโคราช เออน่านั่งรถจอดเยอะด้วยไป เอาเนี่ยเนาะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ เข้าไปดูกัน เกะกะข้างล่างมีท่ออะไรไป
มันเป็นตะแกรงเหล็กครับ
ได้ไหม
ค่อมได้ มันไม่ค่อมพอดีอ่ะ หมายความว่าค่อมกลางหลุม
เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวรถเขาเข้าออก
อาจารย์ถอยอีกทีได้ไหมครับ
ถอยหน่อยเนาะ เดี๋ยวจอดรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับ